นี้เราก็จะมาก้อยตะลิงปิงนะคะทำก้อยตะลิงปิงนะคะเนาะ ทำก้อยตะลิงปิงนะคะ ทุกคนเคยกินไหมคะก้อยตะลิงปิงค่ะ ใส่นะคะเนาะ คุณชูอ่าคุณชูคุณผง อะไรเนาะค่ะเนาะอืม ก้อยตะลิงปิงนะคะ ใส่พริกหน่อยนะคะยั่วๆหน่อยนะคะเนาะ เผ็ดหน่อยนะคะ ก้อยตะลิงปิงนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะทุกคน อืมเปิด คุณชูหน่อยสิคะมา อ้าวเราก็จะใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้าให้มันหอมๆนะคะเนาะคราวนี้เนาะค่ะเนาะ ก้อยตะลิงปิงหอมข้าวคั่วไหมคะทุกคน อืมเราใส่ข้าวคั่วนะคะ ก้อยตะลิงปิงเนาะค่ะเนาะ อือ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะทุกคนเนาะ อือ ตัดน้ำตาลอีกเนาะค่ะเนาะ ความเปรี้ยวของเขายังไม่ลดเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บๆนัวๆนะคะเนาะ มาค่ะมาทางนี้นะคะ คนให้เขาคลุกเคล้าเข้าหากันให้คนเข้าหากัน ใส่ปลาร้านะคะเนาะ นี่คือก้อยตะลิงปิงนะคะ ทุกคนเคยทำกินไหมคะก้อยตะลิงปิง อืมเดี๋ยวนะคะ ทุกคนใครเคยกินไหมคะ อ่ะเอาเอาหอมลงนะคะ ก้อยตะลิงปิงนะคะเนาะเนี่ย แซ่บนะคะกินข้าวคั่วหอมมากค่ะทุกคน ใครเคยกินคะ คือตะลิงปิงนี่ทำได้หลายเมนูนะคะทุกคน ได้ทั้งก้อยนะคะเนาะได้ทั้งกินกับน้ำพริกกะปินะคะนะ ทำน้ำพริกกะปินะคะแกงอะไรก็ทำได้นะคะใส่ต้มใส่อะไรก็ได้หมดนะคะเนาะจัดจานนะคะ โอ้โหอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ใครเคยทานบ้างคะ อือหือ อือ ขาดปลาร้าอีกแล้วค่ะทุกคน อืมอืมเอาลงเลยคนคน ใส่คุณข้าวคั่วอีกค่ะหอมมากเลยค่ะ อืม ใครเคยกินนะคะอืม ก้อยตะลิงปิงนะคะใครเคยกินบ้างคะ ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะจัดจานนะคะ อร่อยมากหอมมากเลยค่ะทุกคน อืมนี่เพื่อนก็อยากเนาะค่ะเนาะก็เลยทำเผื่อเพื่อนอีกนะคะ หอมข้าวคั่วค่ะทุกคนหอมถึงบ้านใครมั่งข้าวคั่ว อืม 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 ทุกคนใครเคยกินมั่งคะ ตัดน้ำตาลอีกนิดหนึ่งอาคนพอแล้ว อือหือ แซ่บนัวนะคะทุกคนใครไม่เคยกินลองทำนะคะ หอมอร่อยค่ะ อือหือ โอ้ อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคน มาค่ะ กินก้อยตะลิงปิงด้วยกันค่ะ อือหืออร่อยมากค่ะทุกคน ก้อยตะลิงปิงนะคะ วันนี้